Oliver People นะคะ เป็นแบรนด์ที่ชอบมากเลย หมวกของ Kith Scrunchie จากแบรนด์ Scrunchie ชอบมากเพราะไม่ทำลายผม Vintage Chanel และพ่น Evian Charisma Energizer วันนี้ผมติดอะ เพื่อจะได้แบบ เสริมพลังบวก <laughs> ขวดน้ำช่วงนี้พยายามดื่มวันละ3 ลิตร โอเค เรามา fit check กันดีกว่าตอนนี้ได้กลับมา ULA แล้ว ก็กำลังจะแต่งตัวพิลาทิสแว่นของ Oliver People นะคะ เป็นแบรนด์ที่ชอบมากเลยต่างหูของ H&M Scrunchie จากแบรนด์ Scrunchie ชอบมากเพราะไม่ทำลายผม เสื้อจาก Aritzia กางเกง จาก CSB ค่ะ รองเท้า Birkenstock เสื้อของ Alo ข้างใน แล้วก็ หมวกของ Kith แล้วก็กระเป๋าคือ Vintage Chanel แล้วเดี๋ยวไปดู What's in my bag ในรถดีกว่า โอเค เรามา What's in my bag ต่อบนรถ ก็ กุญแจรถนะคะ แล้วก็ถุงเท้าพิลาทิส เพราะว่าที่นี่บังคับให้ใส่ถุงเท้าใส่ถุงเท้าดีอะใช่สะอาด กล่องแว่นเมื่อกี้นี้ พ่น Evian เวลาง่วงจะได้ fresh อโรมากลิ่น Charming เอ้ย Charisma Energizer วันนี้ผมติดอะ เพื่อจะได้แบบ เสริมพลังบวก <laughs> ไม่โอเค เสริมพลังบวก ชูมระล้างหน้าหลังออกกำลังกายเสร็จ Grow H Hair ทานข้าวเที่ยงเสร็จต้องทาน เพราะจะทานเดือนเต็มๆล้างหน้าเสร็จต้องทาน KA Day นะมีกันแดด แล้วก็มีกุญแจบ้าน มี Fisherman Friend มีคอลเล่อ่ะวันนี้มีสเปรย์น้ำแร่เยอะ ช่วง jet lag สเปรย์เยอะนิดนึงกระเป๋าตังค์ แล้วก็มี หวีผม เข้ายิมเสร็จก็ต้องรัดผมไงต้องหวีจะไม่เป็นทรง แล้วก็มีนี่ ขวดน้ำช่วงนี้พยายามดื่มวันละ3 ลิตร จะได้ผิวดีหุ่นดี เพราะตอนขึ้นเครื่องเสร็จ เราจะแบบ dehydrate มาก โอเค แค่นี้ละ พร้อมไปออกกำลังกาย